เคยรู้สึกกันไหมครับว่า แค่ตื่นนอนมายังไม่ทันลุกจากเตียงเลยก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว เหมือนในหัวมันมีเรื่องให้คิดเต็มไปหมด วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงธรรมเทศนาบน YouTube หัวข้อหนึ่งครับ มองอะไรเบาๆบ้างก็ได้ ซึ่งฟังชื่อแล้วเหมือนจะง่าย ๆ นะ แต่พอฟังแล้วมันจี๊ดใจคนยุคนี้มากเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะแก่นของเรื่องมันตั้งคำถามตรงๆเลยว่าทำไมคนยุคใหม่ โดยเฉพาะคนที่แบบข้อมูลเยอะ คิดว่าตัวเองฉลาด ถึงมักจะทุกข์หนักกว่าเดิม เหมือนเราสร้างคุกทางความคิดขึ้นมาขังตัวเองเอาไว้
อื้อหือคุกทางความคิด
แล้วคำถามสำคัญที่คลิปนี้ชวนให้เราหาคำตอบก็คือ แล้วเราจะใช้ปัญญาที่เรามีจริง ๆ ได้ยังไง ไม่ใช่แค่มีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอดจากความเครียดนะคะ
ประเด็นเรื่องคนฉลาดแต่ทุกข์หนักนี่น่าสนใจมากครับ ในคลิปเขาบอกว่า คนยุคนี้ชอบตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆ แต่บ่อยครั้งมันไม่ใช่การตั้งคำถามเพื่อหาทางสว่างนะ แต่มันกลายเป็นการตั้งคำถามเพื่อจับผิด หรือเพื่อด้อยค่าซะมากกว่า
ซึ่งในทางธรรมจะเรียกอาการแบบนี้ว่าขาดโยนิโสมนสิการ ก็คือการคิดอย่างมีปัญญาไม่ใช่อคตินำ ในคลิปใช้คำว่ามันเป็นสภาวะกิเลสมันฟู โดยเฉพาะโมหะคือความหลงที่ทำให้เราตีความทุกอย่างในแง่ลบไปหมดเลย ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ เหมือนที่เราตื่นมาแล้วถ่ายมือถือดูข่าวดราม่าทันที อันนี้คือเรากำลังเติมเชื้อไฟให้โมหะของเราเหรอครับ คือเราคิดว่ากำลังอัปเดตข่าวสาร แต่จริง ๆ คือกำลังให้อาหารความวิตกกังวลของตัวเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือการปล่อยให้จิตมันทำงานไปเรื่อยเปื่อยโดยไม่มีหลักยึด ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ธรรมเทศนาพูดถึงความต่างระหว่างความรู้กับปัญญาได้แบบน่าสนใจมาก เขาบอกว่าปัญญาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มจากศรัทธาก่อน
ศรัทธาเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่การเชื่อแบบงมงายนะคะ แต่คือการมีจิตใจที่เปิดกว้าง เป็นกุศล คือพร้อมจะเรียนรู้ไม่ใช่จิตที่แบบตั้งธงรอจะตัดสินหรือทำลายอย่างเดียว
แล้วสำหรับคนยุคใหม่ที่เน้นเหตุผลมาก ๆ การจะสร้างศรัทธาแบบนั้นมันจะเริ่มยังไงดีล่ะครับ ในเมื่อทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้
ในคลิปมีเรื่องเล่าที่ตอบคำถามนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงของพระผู้เทศที่ถูกนิมนต์ไปไล่ผีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเด็กนักเรียนเหมือนถูกผีเข้า พร้อมกันถึง 5 คน สถานการณ์ตอนนั้นวุ่นวายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ไล่ผีเลยเหรอ โอ้ฟังดูหนักมากสำหรับครูหรือนักเรียนตอนนั้นคงเป็นเรื่องแบบคอขาดบาดตายสุด
แน่นอนค่ะ ทุกคนตื่นตระหนก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองของพระผู้เทศ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือน่ากลัวอะไรเลย เพราะท่านมีหลักยึดจากคำสอนของครูบาอาจารย์ว่าภพภูมิเหล่านั้นเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าบุญ ท่านเลยมองว่ามันเป็นเรื่องเบาๆ แค่ตั้งจิตแผ่เมตตาแล้วอุทิศบุญให้ก็พอ
แค่นั้นเลยเหรอครับ ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรซับซ้อนเลย แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลคือทุกอย่างก็สงบลงด้วยดีค่ะ เรื่องนี้สะท้อนว่าเรื่องเดียวกัน แต่ถ้ามองผ่านเลนส์คนละอัน ความหนัก ความเบามันต่างกันลิบลับเลย
อ๋อ
คุณเปลี่ยนมองด้วยความกลัว แต่ท่านมองด้วยความเมตตาและปัญญาที่มีหลักยึดที่มั่นคง นี่คือผลของโยนิโสมนสิการที่เราพูดถึงตอนแรก คือการมองสถานการณ์อย่างแยบคาย แทนที่จะตอบสนองด้วยสัญชาตญาณความกลัว
เข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิง แต่การจะมองให้เบาแบบนั้นได้ มันก็ต้องฝึกฝนใช่ไหมครับ คือพูดง่ายแต่ทำยากนะ โดยเฉพาะเวลาเจอปัญหาหนักๆในชีวิตจริง อย่างเรื่องตกงาน ปัญหาครอบครัว การจะบอกว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวพายุก็ผ่านไป มันอาจจะฟังดูเหมือนไม่เข้าใจความทุกข์ของคนอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในคลิปไม่ได้บอกให้เราเพิกเฉยต่อปัญหานะคะ แต่ชี้ให้เห็นว่าความทุกข์มันมีสองส่วน คือทุกข์จริงจากสถานการณ์ กับทุกข์ซ้ำเติมที่เราสร้างขึ้นเองในหัว
อ๋อ
จากการปรุงแต่งความคิดไปเรื่อย การมองให้เบา คือการพยายามจัดการกับไอ้ทุกข์ส่วนที่สองเนี่ยแหละค่ะ ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนเรากำลังดูหนังชีวิตตัวเองอยู่ ลองถอยออกมาเป็นแค่ผู้ชมบ้าง อย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปเป็นผู้กำกับที่พยายามจะควบคุมทุกฉากทุกตอน
เพราะความพยายามจะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นี่แหละ คือบ่อกเกิดของความทุกข์
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ คือให้ยอมรับว่าบางอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมของเรา แล้วหน้าที่ของเราคือ จัดการใจตัวเอง ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปกับเรื่องนั้นๆ แทนที่จะไปพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ เพราะเราเปลี่ยนโลกไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกได้เสมอ นี่คือหัวใจของธรรมเทศนานี้เลย
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจเลยนะ ที่ผ่านมาเราอาจจะแบกโลกไว้เยอะเกินไปจริง
และสุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆค่ะ ท่านทิ้งท้ายไว้ว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เราเจอมันเกิดจากจิตที่ปรุงแต่งไม่ใช่ตัวปัญหาจริง ๆ ลองนึกถึงเรื่องที่เคยทำให้เราเครียดจนนอนไม่หลับเมื่อ 5 ปีที่แล้วสิคะ ตอนนี้พอมองย้อนกลับไป มันอาจจะกลายเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องเล็กน้อยไปแล้วก็ได้
ๆ จริงด้วยครับ
คำถามคือ แล้วเรื่องที่เรากำลังแบกไว้อย่างหนักอึ้งในวันนี้ล่ะคะ อีก 5 ปีข้างหน้า เราจะยังมองมันแบบเดิมอยู่หรือเปล่า